โอ้ย ดูตรงนี้ยกขึ้นมาดำปี้เลยค่ะ เจอแล้วป่าดกของเรา แล้วเป็นป่าที่เราไม่เคยมา ไม่เคยเข้าเลยนะคะเดินแตะอยู่ที่70ถังค่ะทุกคน70ถังก็ประมาณ130,000 บาทเป็น
สวัสดีค่ะ
มาค่ะ เปิดมา เห็นอย่างนี้แล้วคือแบบ หายเหนื่อยทันที ปีนี้จะเอาเท่าไหร่
ปีนี้หนูจะเก็บเงินซื้อ iPad ต่างหาก
ปีนี้จะเอาซื้อ iPad อ่ะมีรอยรถมา สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เจอกันในป่าอีกรอบแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยมันเป็นวันศุกร์แล้วเลิกงานเร็วก่อนที่จะไปรับน้องตูลี่นะคะ ก็เลยแวะมาดูป่าที่เราเคยเก็บตอนนี้ก็คือ พี่น้อง คนไทยบางคนนะคะ ก็เริ่มเก็บทยอยส่งขายกันแล้ว ไหนเยอะโอ้ยเยอะอะไรเยอะตลอด เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันจะเยอะหรือเปล่าป่านี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้คือเห็นสภาพป่าแล้วคือหดหู่มากๆ เพราะว่าลูกมันค่อนข้างเนอเล็กแล้วก็ยังเขียวอยู่นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูป่านี้จะเป็นยังไงเนาะ อุ้ยก็น่าเปิดดูสิอุ้ย คือ โออยู่นะ
เก็บเลยนะ
ได้อยู่นะ จะเก็บอะไรยังเก็บไม่ได้ลูก เพราะว่าหนูเห็นไหมลูกมันยังเขียวอยู่อะไรเปิดกิ่งนั้นดู มีความรู้สึกว่าปีนี้ต้นที่มันสูงๆอย่างเงี้ยค่ะทุกคน มันออกลูกดีนะคะ แต่ปีที่แล้วอ่ะ มีแต่ใบ <laughs> เนี่ยค่ะ ปีที่แล้วตรงเนี้ยคือมีแต่ใบ อันนี้คือมันยังมีลูกให้เราเก็บ แต่ป่าเนี้ยมีลุ้นว่าอาจจะได้ลงก่อนเพื่อนนะคะ โอ้เป็นยังไง โอ้ยก็พอมีให้เก็บอยู่นะทุกคน แต่คือเมื่อกี้ขับรถผ่านมาแล้วคือมองจากถนน มีความรู้สึกว่ายังเห็นมันเป็นกิ่งดำๆแต่มันก็ยังร่อยหรอมากๆนะคะ
วิวมันได้
ไหน ขอสักกิ่งที่มันดกๆเถอะ ยังแลดูแบบ อีกอาทิตย์สองอาทิตย์นู่นแหละทุกคนกว่าจะได้ลงเนาะวันนี้วันที่14แล้วนะคะ14แล้วคือปีก่อนหน้านี้เราเริ่มเก็บกันแล้วนะทุกคนอุ้ย ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ทุกคน ลูกมีหลายสีแต่ได้อยู่นะ แน่นอยู่เนี่ยค่ะ แน่นอยู่ แน่นอยู่โอ้ย มันมีหลายรุ่นแล้วเกินลูก เนี่ยค่ะ ก็ กอใหญ่ๆลูกก็จะใหญ่ปีนี้แปลกๆปกติปีที่แล้วกอใหญ่ๆคือมีแต่ใบ แต่ปีนี้ก็คือกอใหญ่ลูกใหญ่ ใช้ได้เลยถ้าลูกใหญ่นี่เราก็ตักได้เร็วนะทุกคนมันจะเต็มถังเร็วนะคะ ดูค่ะ แต่ถ้าลูกเล็กเราก็ตักเต็มถังช้าเนาะ ลูกใหญ่มันก็เต็มเร็วเพราะว่าขนาดมันใหญ่อุ้ย อุ้ยตรงนี้ ได้อยู่ เจอสักทีป่าที่มันพอมีให้เราเล็มให้เราเก็บนะคะ ก็ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดอะไร ก็เป็นป่าติดถนนใหญ่ค่ะทุกคนวันนี้พี่เพลงก็ใส่รองเท้าแตะมานะคะ ไป
แม่ไม่ได้บอกไม่จะบอก
รับน้องไป เดี๋ยวน้องตูลี่รอนานนะคะตอนนี้ก็เกือบบ่าย 3แล้วเนาะ มาค่ะทุกคนข้ามฝั่งมาก่อน ข้ามฝั่งมาก่อนฝั่งนี้ เป็นเหมือนเลจะต้นเล็ก แต่ทำไมมันมองเห็นลูกดำมาแต่ไกล มาจ้าทุกคนเมื่อกี้ข้ามฝั่งมาแล้วนะคะ เกิดจากการที่ขับรถแล้วมองทะลุเข้าป่ามา เอ๊ะทำไมมันมองเห็นต้นดำๆนะคะเห็นลูกดำๆก็เลย ลองเสี่ยงเข้ามาดูเพราะว่า ตรงเนี้ยเราไม่เคยเดินเข้ามาเลยไม่เคยเก็บเลยแต่คือมองระยะ3 เมตรคือมองเห็นลูกดำๆแล้วลูกต้นเขาเตี้ยนะคะทุกคนเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ อุ้ย ดูค่ะ <laughs> ต้นเล็กช่อเล็กนิดเดียวแต่ลูกแน่นมาก ลูกแน่นลูกแน่น โอ้ย แล้วลูกสวยด้วยทุกคน ลูกสวยนะคะ ไม่ใหญ่มากแต่ก็คือโอเคอะเนี่ย โอเคเลยนะคะ มาค่ะ เปิดมา เห็นอย่างนี้แล้วคือแบบ หายเหนื่อยทันที อุ้ยตกใจอะไรเกาะ โอ้ยเดี๋ยวต้องทำพิกัดไว้แล้วเพราะว่าตัวเองเดินถ่ายวิดีโอมาเรื่อยๆเลยค่ะทุกคน ถ่ายมาเรื่อยๆแล้วบางทีเราลืมว่ามันอยู่ตรงไหนไง นะคะ เนี่ยค่ะ โอ้ยดูตรงนี้ยกขึ้นมาดำปี้เลยค่ะ เจอแล้วป่าดกของเรา แล้วเป็นป่าที่เราไม่เคยมา ไม่เคยเข้าเลยนะคะก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดี ที่เราจะรู้แหล่งของมันเพิ่มอีกทุกคนดูค่ะ อันนั้นก็คือเราไม่ได้ยกเนาะ ตัวนี้ก็นูนเรายังไม่ได้ยก สังเกตตลอดคลิปจะได้ยินเสียงรถนั่นหมายความว่าป่าติดทางค่ะ ป่าติดทางอย่างนี้ต้อง ต้องระวังหน่อย <laughs> เดี๋ยวคนอื่นเขามาเห็นนะคะ มาเห็นก็คือเดี๋ยว เจ้าอื่นเขาจะมาเก็บก่อนนะคะ เพราะว่า คนฟินเขาก็เก็บขายโอ้ยอลังการมากตรงนี้ทุกคนลูกไม่ใหญ่แต่ก็คือดำตลอดดำ ดำหมดเลยอะ่ะอุ้ย อุ้ย เฮ้ยดูค่ะ ตรงนู้นอีก ดูดูดู เดี๋ยวต้องทำอะไรเป็นสัญลักษณ์ไว้ละ อุ้ยทุกคนสะออน ดกแค่ตรงนี้ที่เดียวก็ยังดีเพราะว่าเนี่ยค่ะ แค่เวิ้งนี้เวิ้งเดียวก็นู่นแหละค่ะดำหมดเลย ดีใจที่ตัวเองเข้ามาแล้วมาเจอป่าที่ตัวเองไม่เคยเก็บมันดกนะคะเพราะป่าที่เคยเก็บปีที่แล้วกับตาก็คือ มันไม่ดกมันไม่ได้เลยค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ได้แต่หวังว่า เราจะมีออเดอร์เพิ่มมาตอนนี้ออเดอร์แตะอยู่ที่ 70 ถังค่ะทุกคน 70 ถังก็ประมาณ130,000 130,000 บาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เราตลอดแล้วลุ้นไปด้วยกันว่า เราจะ ได้130,000ตามสถิติที่เราเคยเก็บเองแล้วได้ 77 ถังหรือเปล่าเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะคะ แต่ตอนนี้เราได้แค่ 70 ถังเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจากฟินแลนด์ค่ะ มาเป็นกำลังใจให้กันตลอดนะคะ สวัสดีค่ะ เจออะไร เจออะไรอีก นู่น พี่เพลงอยู่ ไม่ได้ถ่ายรูป โอ้ยอยู่ฝั่งตรงข้ามเอาเลทไป อะไรนะ ทำไมอะลูก ได้วันอาทิตย์พรุ่งนี้ อ่ะ ไปกันค่ะทุกคน บ๊ายบายทุกคนไปก่อนพี่เพลงบ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวดูว่าปีนี้พี่เพลงจะ แจ็คพอตแตกไหมปีที่แล้วได้ กี่หมื่นนะพี่เพลง600 ยูโร ปีนี้จะเอาเท่าไหร่
ปีนี้หนูจะเก็บเงินซื้อ iPad ต่างหาก
ปีนี้จะเอาซื้อ iPad อ่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ รับน้องตูลี่เรียบร้อยแล้วนะคะ มันคันจมูกค่ะ นี่ เป็นไงวันนี้ ทักทายทุกคนสวัสดีก่อน ไปกลับบ้านกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืม